สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับนำเสนอการคำนวณโดยใช้เวกเตอร์แล้วก็เมทริกซ์นะครับสำหรับ MATLAB นะครับแล้วก็มีตัวอย่างการเขียนโค้ดนะครับโดยนำเสนอเป็นตอนที่ สอง ครับครับเริ่มต้นนะครับ เราสร้างตัวแปร a ขึ้นมานะครับให้อ้างอิงนะครับเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะครับดังต่อไปนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าเราจะหา transpose นะครับของเมทริกซ์ A ครับใน MATLAB ก็ทำได้ไม่ยากครับ เราเขียนชื่อนะครับตัวแปรนะครับที่เป็นเมทริกซ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยจุดนะครับแล้วก็ขีดนะครับ หรืออาจจะหมายถึง single quote ก็ได้นะครับ dot single quote นะครับแบบนี้นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็อ้างอิงตัวแปร at แล้วกันนะครับ นั้น at จึงเป็นเมทริกซ์นะครับที่เป็น transpose matrix ของ A นะครับ หรือเราจะใช้คำสั่งของ MATLAB อีกคำสั่งหนึ่งก็ได้ครับ transpose นะครับ แล้วก็ argument เป็น A นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันครับนะ แต่ว่าการใช้คำสั่ง transpose อาจจะค่อนข้างจะยาวนะครับในการเขียนโค้ดใช่ไหมครับ ก็อาจจะใช้รูปแบบนะ operator แบบนี้ดีกว่านะครับ สั้นนะครับ จากตัวอย่างที่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะหา transpose นะครับของ matrix A นะครับที่เป็น matrix นะครับแบบ square นะครับหรือจัตุรัสนะครับใดๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับใน MATLAB นะครับ แต่ลองมาดูกันว่าถ้าเราต้องการจะนะทำทีละขั้นตอนนะครับ เพื่อจะสร้าง transpose matrix นะสำหรับ matrix A ขึ้นมาเนี่ยทำยังไงครับ การสร้างนะครับหรือหา transpose นะครับของ matrix A นะครับเราเริ่มต้นด้วยการหาขนาดนะครับหรือ dimension นะครับของ matrix A ก่อนนะครับ size วงเล็บ A เนี่ยก็จะได้เวกเตอร์ออกมาที่มีข้อมูล สอง ตัวนะครับ ตัวแรกคือจำนวนแถวแนวนอน แล้วก็ตัวที่ สอง คือจำนวนแถวแนวตั้งหรือคอลัมน์นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็เก็บเฉพาะจำนวนนะครับของคอลัมน์นะครับไว้ในตัวแปร n แบบนี้นะครับ ถัดไปครับเราเริ่มต้นด้วยการนะครับใช้คำสั่ง diag วงเล็บ a ตรงนี้ครับ diag วงเล็บ a นะครับก็คือ a เป็นเมทริกซ์ใช่ไหมครับ เราจะได้เวกเตอร์ออกมาครับเวกเตอร์ที่เป็นอะไรครับ เป็นข้อมูลที่อยู่ในแนวทแยงมุมนะครับของเวกเตอร์ของเมทริกซ์ A นะครับจากนั้นเราก็เอาเวกเตอร์เนี้ยนะครับมาใช้กับคำสั่ง diag อีกครั้งนะครับ แล้วก็คอมมาก็ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นการสร้างเมทริกซ์ทแยงมุมนะครับ โดยใช้เวกเตอร์ที่ได้มาเนี่ยนะครับมาใส่เป็นนะครับข้อมูลในแนวทแยงมุมนะครับ เพราะฉะนั้น AT เป็นเมทริกซ์ทแยงมุมที่มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เมื่อเราได้นะครับข้อมูลในแนวทแยงมุมมาแล้วนะครับสำหรับเมทริกซ์ AT นะครับซึ่งเป็น transpose matrix ของ A ใช่ไหมครับ ถัดไปเราก็ต้องอนำข้อมูลนะครับจากเมทริกซ์ A มาใส่ใน AT ใช่ไหมครับ โดยมีการสลับสลับตำแหน่งนะครับระหว่าง row คอลัมน์นะครับ การทำแบบนี้ก็คือเราก็ต้องเข้าถึงโดยการวนลูปนะครับสองชั้นนะครับลูปนอกลูปในดังนี้นะครับลูปนอกก็คือเป็นคอลัมน์นะครับลูปในก็จะเป็น row นะครับ ถ้าเรามองแบบนี้ครับเมทริกซ์ของเรามีขนาดสามคูณสามใช่ไหมครับนี่คือตำแหน่งข้อมูลแต่ละตัวใช่ไหมครับครับ แบบนี้นะครับ การเข้าถึงนะครับคอลัมน์ก็คือตัว C นะครับ ก็คือตำแหน่งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็แนวนี้ก็จะเป็น row นะครับแต่สังเกตว่า row เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ c บวกหนึ่งนะถ้า c เป็นหนึ่งนะ row จะเริ่มต้นที่สองนะครับถ้า c เป็นสอง row จะเริ่มต้นที่สามนะครับนะครับ นั้นอย่างอันแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะไปสลับตำแหน่งกับตรงนี้นะครับนะ ถัดไปครับแถวนี้ก็จะสลับตำแหน่งตรงนี้นะครับนะพอขึ้นแถวที่สองก็จะมาเริ่มตรงนี้นะครับก็สลับตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ถือว่ามันครบแล้วนะครับงั้นคำตอบที่ได้นะครับ transpose matrix ของเราก็จะตรงกับนะสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับในตัวอย่างก่อนหน้าที่แล้วนะครับตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นการสร้างเมทริกซ์นะครับสำหรับตัวแปร b นะครับเมทริกซ์นี้ได้จากการสุ่มตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ เราจะใช้คำสั่ง rand i นะครับย่อมาจาก random integer นะครับงั้น argument ตัวแรกของคำสั่งนี้จะต้องเป็นเวกเตอร์นะครับที่กำหนดค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับในกรณีนี้คือเป็นลบหนึ่งกับหนึ่งครับนั้นค่าที่เป็นไปได้ก็จะเป็นลบหนึ่ง ศูนย์หรือหนึ่งนะครับถัดไปครับ argument ตัวที่สองครับจะเป็น ขนาดนะครับของเมทริกซ์ที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมาเราก็เลือกให้ตรงกับขนาดของเมทริกซ์ A นั่นเองครับนั้น B จึงมีขนาดสามคูณสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ ข้อมูลที่สร้างขึ้นมาสำหรับเมทริกซ์ B นะครับนะเห็นว่า สมาชิกแต่ละตัวนะครับจะเป็นลบหนึ่ง ศูนย์หรือหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถัดไปครับเราลองมา นำมาคำนวณนะครับ A คูณ B คือเอาเมทริกซ์ A มาคูณกับ B นะครับแล้วก็ไปหา transpose นะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือการเอา B มาคูณกับ A แล้วก็ไปหา transpose นะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับถ้าเรามีเมทริกซ์ A นะครับมาคูณกับ B นะครับ มันจะไม่จำเป็นต้องเท่านะครับ กับ B คูณกับ A นะครับนี่ไม่เท่ากันนะครับนะ แล้วก็มาดูครับว่าเห็นไหมครับว่า transpose ของ A คูณ B จะไม่เท่ากับ transpose ของ B คูณ A นะครับ แต่เราอาจจะเคยเรียนมานะครับถ้าเราเอา A มาคูณกับ B แล้วไปหา transpose เนี่ยนะครับมันจะให้ผลเหมือนกับ หา transpose ของ matrix B ก่อนแล้วก็ไปคูณกับ transpose ของ matrix A นะครับมาดูกันครับถ้าเราคำนวณนะครับ transpose ของ matrix B นะครับไปคูณกับ transpose ของ matrix A นะครับนี่คือ output ที่ได้นะครับมันจะตรงกับกรณีไหนครับเห็นได้ว่านะครับ มันตรงกับกรณีนี้นะครับ นะอันนี้ก็คือนะครับ A คูณ B ใช่ไหมครับแล้วก็ไปหา transpose ซึ่งจะตรงกับ B transpose คูณกับ A transpose นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ของการทดสอบนะคุณสมบัตินะของการ หา transpose ของผลคูณระหว่างสองเมทริกซ์นั่นเองครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับเป็นการใช้คำสั่งใน MATLAB นะครับเพื่อสร้างเมทริกซ์นะครับที่มีคุณสมบัติบางประการนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับคำสั่ง I นะครับใช้ในการสร้างนะครับ identity matrix นะครับอ่า argument ของมันก็จะต้องเป็นขนาดนะครับของเมทริกซ์ที่เราต้องการจะสร้างนะครับจำนวนแถวแนวนอนแล้วก็จำนวนคอลัมน์นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับเราใช้นะครับขนาดของเมทริกซ์ A มาคือสามคูณสามนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปร I นะครับนะ ก็คือจะเป็นเมทริกซ์ที่มีนะครับขนาดสามคูณสามนะครับ และสังเกตได้ว่าในแนวทแยงมุมจะเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อมูลที่เหลือนะครับจะเป็นศูนย์นะครับ เราจึงเรียกว่า identity matrix นะครับ คำสั่งถัดไปครับ one กับ zero นะครับ ก็เป็น ครับคำสั่งที่ใช้ในการสร้างเมทริกซ์นะครับที่มีข้อมูลทุกตัวนะครับเป็น หนึ่ง หรือไม่ก็ศูนย์นะครับ ถ้าเป็น one ก็คือข้อมูลทุกตัวก็จะเป็น หนึ่ง ทั้งหมดใช่ไหมครับครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง สาม ฟังก์ชันที่เราจะใช้ได้บ่อยนะครับ เราได้เห็นนะครับตัวอย่างการสุ่มตัวเลขนะครับเพื่อมาสร้างเป็นเมทริกซ์นะครับไปบ้างแล้วนะครับ มาดูคำสั่งนี้ครับ rand นะครับย่อมาจาก random นะครับ argument ของมันก็จะเป็นขนาดครับอย่างเช่น นะครับสามคูณสามนะครับ อันข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับจะเป็นเมทริกซ์ที่มีข้อมูลเกิดจากการสุ่มนะครับ แล้วตัวเลขเหล่านั้นนะครับจะอยู่ในช่วงศูนย์นะครับแต่น้อยกว่าหนึ่งนะครับเป็นเลขทศนิยมนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างเป็นตัวอย่าง output นะครับ คำสั่ง rand i นะครับก็เคยเห็นบ้างแล้วนะครับ เป็นการสุ่มตัวเลขนะที่เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับเป็น integer นะครับโดยการกำหนดช่วงครับ ตัวอย่างนี้คือกำหนดช่วงนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดนะครับสามคูณสามใช่ไหมครับอัน output ได้ก็หน้าตาแบบนี้เป็นตัวอย่างนะครับ หรือเราอาจจะลองใช้คำสั่งนะครับ rand ก็ได้นะครับนะครับ นะสร้างเมทริกซ์ขึ้นมาก่อนนะครับโดยสุ่มตัวเลขเป็นทศนิยมนะครับ จากนั้นอาจไปไปคูณด้วย สิบ นะครับมันค่าที่ได้ข้อมูลแต่ละตัวก็อยู่ระหว่างศูนย์นะครับแต่ไม่ถึง สิบใช่ไหมครับแต่เป็นทศนิยมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง floor ครับ เป็นการปัดลงให้เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง output ที่ได้นะครับเห็นว่าข้อมูลแต่ละตัวจะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงเก้านะครับ แล้วก็เป็นเลขที่สุ่มมาครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้เทคนิคไหนในการสุ่มตัวเลขนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ ถัดไปนะครับเป็นตัวอย่างการใช้คำสั่งนะครับ เพื่อหาเมทริกซ์ผกผันนะครับ เรามีเมทริกซ์ A นะครับเป็น square matrix หรือเป็นเมทริกซ์จัตุรัสนะครับขนาดสามคูณสามนะครับ ถ้าเราต้องการจะหา inverse ของมันนะครับ เราใช้คำสั่ง inv นะครับใน MATLAB นะครับ ตามด้วย argument ที่เป็น matrix นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ matrix ที่เป็น inverse ออกมานะครับ ของ matrix A นะครับ หรือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ A ยกกำลังวงเล็บลบหนึ่งนะครับ ก็เป็นการหา inverse matrix ของ A นะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้ล่ะนะครับ a backslash a นะครับก็คือเป็นการ เอาเมทริกซ์ A นะครับไปหารด้วยเมทริกซ์ A นะครับการหารด้วยเมทริกซ์ A ก็หมายถึงการหา inverse นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น identity matrix นะครับคือในแนวทแยงมุมนะครับจะเป็น ค่าเป็นหนึ่งนะครับแต่สังเกตไหมครับว่าการคำนวณเป็นแบบเชิงตัวเลขนะครับมันก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นต้นนะครับ จากตัวอย่างที่แล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าการคำนวณอย่างเช่นการหา inverse ของ matrix A นะครับเป็นการคำนวณแบบเชิงตัวเลขนะครับใน MATLAB นะครับ ใน MATLAB เนี่ยนะครับนอกจากแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคำนวณแบบเชิงสัญลักษณ์นะหรือใช้ symbolic processing ได้นะครับ เราสามารถใช้เวกเตอร์หรือ matrix นะครับกับการคำนวณแบบสัญลักษณ์ได้นะครับนะ อย่างเช่นอันนี้นะครับเราสร้าง นะครับเมทริกซ์ขึ้นมานะครับขนาดสามคูณสามนะครับแล้วเราก็นำไปใช้กับคำสั่งครับ sym นะครับ sym ก็คือ symbolic นะครับมันตัวแปร a เนี่ยครับอ้างอิงนะครับ เมทริกซ์แบบ symbolic นะครับนั้นการการใช้งานก็เหมือนเมทริกซ์ทั่วไปนะครับนะอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นการเข้าถึงคอลัมน์นะฮะ แต่ละคอลัมน์นะคอลัมน์ที่หนึ่งคอลัมน์ที่สองคอลัมน์ที่สามเป็นต้นนะครับ หรือคำสั่งแบบนี้นะครับก็เป็นการเข้าถึงนะครับข้อมูลของ Matrix A นะครับในแถวแนวนอนนะครับหรือ row นะครับอย่างเช่นอันนี้ครับแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ถัดไปครับถ้าเราใช้คำสั่ง inv นะครับสำหรับ Matrix A คือเป็นการหา inverse นะครับของ Matrix A นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับสังเกตว่าจะแตกต่างจากตัวอย่างที่แล้วนะครับคือเราจะได้นะครับข้อมูลสมาชิกแต่ละตัวใน Matrix เนี้ยนะครับเป็นเศษส่วนนะครับนะเป็นเศษส่วนนะครับไม่ใช่เลขทศนิยมนะครับเนื่องจากเป็นการคำนวณเชิงสัญลักษณ์ symbolic นะครับ ถ้าเราต้องการจะแปลงข้อมูลแต่ละตัวนะครับจากเศษส่วนเหล่านี้นะครับให้กลายเป็นเลขทศนิยมเนี่ยเราก็สามารถใช้คำสั่ง วี พี เอ ได้นะครับก็จะได้เป็นเลข floating point นะครับและเราก็สามารถที่จะระบุนะครับจำนวนตำแหน่งนะครับของข้อมูลที่ต้องการให้แปลงออกมาเป็นเลขทศนิยมได้นะครับอย่างนี้คือเป็นเลขเจ็ดหลักนะครับนะนะครับ ก็เห็นว่าข้อมูลแต่ละตัวก็จะกลายเป็นเลขทศนิยมแบบนี้นะครับมันก็เป็นข้อสังเกตในการใช้งานนะครับเราได้เคยเรียนรู้ไปแล้วนะครับว่าถ้าเราต้องการจะหา inverse matrix นะครับของ A นะครับเราใช้คำสั่ง inv ก็ได้นะครับหรือจะเขียนว่า a ยกกำลังลบหนึ่งก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราต้องการจะตรวจสอบว่าทั้งสองกรณีเนี่ยมันให้ผลเหมือนกันไหมครับเราอาจจะใช้คำสั่งนี้ครับ is always นะครับแล้วเครื่องหมายเปรียบเทียบว่าเท่ากับหรือไม่นะครับนะการเปรียบเทียบมันก็คือเป็นการเปรียบเทียบสมาชิกแต่ละตัวนะครับที่ตำแหน่งตรงกันนะนะ ครับทั้งสองกรณีนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเห็นได้ว่า จะมีเลขหนึ่งนะครับในตำแหน่งทุกตำแหน่งเลยนะครับของเมทริกซ์สามคูณสามเนี่ยนะครับหนึ่งก็หมายถึง true นะครับถ้าศูนย์ก็เป็น false นะครับมันหนึ่งก็คือเป็นจริงนั่นเองครับ หรืออันนี้นะครับต้องการจะตรวจสอบว่าถ้าเราเอา inverse ของ A มาคูณกับ A นะครับมันจะให้ผลเหมือนกับเอา A ไปคูณกับ inverse ของ A หรือไม่นะครับซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็น identity matrix นะครับมันเมื่อเราไปเปรียบเทียบนะครับว่าเท่ากันหรือไม่นะครับคำตอบตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ทั้งหมดนะครับคือเป็น true นะครับ นะเดี๋ยวอันนี้นะคำนวณออกมานะครับ A คูณ inverse A ได้อะไรครับนะเห็นไหมครับได้เป็นเมทริกซ์แบบสามคูณสามนะครับแนวทะแยงมุมนะครับเป็นเลขหนึ่งทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือจะเป็นศูนย์นะครับนะเพราะว่ามันคูณกันแล้วได้ identity matrix นะครับนะครับคือผลลัพธ์ที่ได้นะครับถัดไปนะครับเป็นตัวอย่างการใช้คำสั่งเพื่อหา determinant ของ matrix A นะครับเราเริ่มต้นด้วยการสร้าง matrix A ขึ้นมาก่อนนะครับมีขนาดสามคูณสามและเป็น symbolic matrix นะครับตามตัวอย่างนี้นะครับจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใช้คำสั่ง det นะครับใน MATLAB นะครับกับ argument ที่เป็น matrix A นะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็นหกนะครับ เรามาลองดูนะครับคุณสมบัตินะครับการหา determinant นะครับของ matrix A กับ inverse ของมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับเขาบอกว่า determinant ของ matrix A นะครับเท่ากับ หนึ่ง ส่วนนะครับคือผกผันกันนะครับ determinant นะครับของ inverse A นะครับถามว่าเป็นจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ลองใช้คำสั่ง MATLAB ตรวจสอบนะครับ is always นะครับเท่ากับหรือไม่นะครับค่านี้ก็จะเป็น det determinant ของ A ใช่ไหมครับแล้วก็ หนึ่ง ส่วน determinant ของ inverse A นะครับคำตอบที่ได้คือหนึ่งครับซึ่งหมายถึงเป็นจริงครับเป็น true นะครับอันนี้ก็เป็น คำสัมพันธ์ที่เรา หามาหามาได้นะครับจากตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นจริงนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ matrix นะครับแล้วก็สำคัญเหมือนกันนะครับคือการหา rank ของ matrix นะครับ เราใช้คำสั่ง rank นะครับวงเล็บ A คือเป็นการหา rank ของ matrix A นะครับคำตอบที่ได้ตัวอย่างนี้คือเท่ากับสามนะครับเนื่องจากว่าสามเนี่ยนะครับเป็นค่าสูงสุดแล้วนะครับสำหรับเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะครับเราจึงเรียกมันว่านะมีค่าเป็นแบบ full rank นะครับนะ ถ้าเป็น full rank หมายความว่าครับ ทุกคอลัมน์นะครับหรือหรือ row ก็ได้นะครับนะครับแต่ถ้ามองแบบที่เป็นเป็น row นะครับนะเป็นแนวแนวเป็นแถวแนวนอนก็ได้นะครับสามแถวแถวแนวนอนเนี่ยนะครับหรือเป็นคอลัมน์นะครับแนวตั้งสามคอลัมน์แนวตั้งเนี่ยนะครับมันจะเป็นอิสระจากกันแบบเชิงเส้นนะครับเรียกว่า linearly independent นะครับนะ จากตัวอย่างในหน้าที่แล้วนะครับ A เป็น symbolic matrix นะครับขนาดสามคูณสามนะครับแล้วเราได้คำนวณนะครับ rank ของ matrix A นะครับซึ่งเท่ากับสามนะครับ ถ้าเราลองคำนวณ rank ของ transpose นะครับ matrix ของ A ครับจะได้อะไรครับก็ต้องได้สามเหมือนกันนะครับนะแล้วเนื่องจากว่ามันมีขนาดสามคูณสามแล้ว rank เท่ากับสามเนี่ยมันจึงเป็น full rank นะครับอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะนะครับ โดยนิยามเนี่ยนะครับ rank ของ matrix คืออะไรครับ นะครับก็คือจำนวนสูงสุดนะครับ ของคอลัมน์ หรือ row ก็ได้ในเมทริกซ์นั้นนะครับ ที่ มีอิสระจากกันนะครับนะครับนะ linearly independent นะครับ ถัดไปครับอันนี้ครับสำคัญเหมือนกันนะครับในกรณีที่เป็น square matrix นะครับเหมือนตัวอย่างนี้ A เป็น square matrix เป็นจัตุรัสใช่ไหมครับเขาบอกว่า แถวแนวตั้งคอลัมน์หรือแถวแนวนอนก็ได้นะครับนะ ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นอิสระจากกันนะครับ และ ค่า determinant นั้นจะต้องไม่เท่ากับศูนย์ครับนะ ถ้าเมทริกซ์ใดมีค่า determinant ไม่เท่ากับศูนย์เราเรียกว่า non singular matrix นะครับ แต่ถ้า determinant เท่ากับศูนย์เราเรียกว่า singular matrix อันนี้ก็เป็นนิยามนะ สำหรับเมทริกซ์นะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับ ถัดไปนะครับเป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง magic นะครับ ใน MATLAB นะครับ เพื่อสร้างนะครับเมทริกซ์ที่มีขนาดสี่คูณสี่นะครับ แล้วมาดูกันว่าเมทริกซ์เนี้ยนะครับมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มี rank เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เป็นตัวเลขอะไรนะครับ magic นะครับ สร้างเมทริกซ์ขึ้นมาครับ argument เป็นสี่นะครับ ก็คือขนาดสี่คูณสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นแบบนี้นะครับ คุณสมบัติของมันเป็นยังไงครับ ก็คือ สมาชิกจะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เริ่มจากหนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง n ยกกำลังสองครับเนื่องจาก n เท่ากับสี่ใช่ไหมครับงั้นตัวเลขสูงสุดคือ สิบหก นะ n ยกกำลังสองครับ คือเป็น สิบหก ใช่ไหมครับ แล้วมีข้อสังเกตอยู่ว่าผลรวมนะครับในแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับ จะเท่ากันนะครับนะทุกกรณีนะครับ ก็คือในตัวอย่างนี้ได้เท่ากับ สามสิบสี่ นะครับ เรามาบวกเลขนะครับ อย่างเช่นแถวแนวนอนแรกนะครับ สิบหก บวก สอง เป็น สิบแปด สิบแปด บวก สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก สิบสาม เป็น สามสิบสี่ นะครับ หรือแถวนี้ก็ได้ครับ สิบสาม บวก แปด เป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวก สิบสอง เป็น สามสิบสาม นะ สามสิบสาม บวก หนึ่ง เป็น สามสิบสี่ นะครับนะ นะครับ ถัดไปนะครับ เราจะมาดูว่าการหา rank ของ matrix A นะครับทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง rank โดยตรงนะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง rank นะครับ แล้วก็ matrix A นะครับ ก็จะได้ คำตอบมากรณีคือเป็น สาม นะครับ เห็นได้ว่า สาม เนี่ยมันน้อยกว่า สี่ ใช่ไหมครับ มันจะไม่ใช่ full rank นะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาโดยตรงนะครับ ใช้คำสั่ง rank แต่มีอีกวิธีหนึ่งครับนะที่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะครับ ลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนรูปของ matrix A ให้อยู่ในรูปของ อ่า matrix ขั้นบันไดนะครับ แบบลดรูปนะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า reduced echelon form นะครับ เราสามารถจะใช้คำสั่งนะครับ MATLAB ในการที่จะแปลงมันนะครับ ชื่อว่าคำสั่ง ref นะครับ แล้วก็ใช้กับ argument A นะครับ matrix ของเรานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับนะครับ echelon form นะครับ reduced echelon form เนี่ยในแนวทแยงมุมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ จะต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับ ให้ครบนะครับนะแต่กรณีนี้มีเพียง สาม ตัวนะครับ ไม่ครบ สี่ นะครับ แล้วสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ บนกับล่างนะครับ จะเป็นศูนย์นะครับ สมาชิกตรงนี้จะเป็นศูนย์ ศูนย์ทั้งหมดนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ มี หนึ่ง แถวสุดท้ายนะครับ ที่มีสมาชิกตัวเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์นะแถวใดนะครับนะที่เหลือเนี่ยมีสมาชิกตัวเป็นศูนย์เนี่ยนะครับ เราก็รู้แล้วว่านะมันไม่ใช่ full rank นะครับงั้นคำตอบนี้นะครับ มี หนึ่ง แถวที่เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ งั้น rank ของ A ก็คือเท่ากับ สาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการหานะครับ rank นะครับ โดยการแปลงจาก matrix A ให้อยู่รูปของ reduced echelon form นะครับ ครับมาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ เราสร้างเมทริกซ์ขึ้นมานะครับ ขนาดสามคูณสามแล้วก็อ้างอิงตัวแปร b แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วลองหานะครับ rank ของ matrix B แล้วก็หา determinant ของ matrix B นะครับ ปรากฏว่า rank ได้เท่ากับสองนะครับ ซึ่งน้อยกว่าสามถูกไหมครับ มันจึงไม่ใช่ full rank นะครับ เมื่อมันไม่ใช่ full rank แล้วเนี่ยครับ เมทริกซ์นี้นะครับ เมื่อหา determinant ออกมา มันจะต้องเป็นศูนย์นะครับ นี่ครับ ค่าเป็นศูนย์ไหมครับนั้น determinant เป็นศูนย์ก็คือเป็น singular matrix นะครับ อ่า ถัดไปครับ ถ้าเราลองใช้คำสั่ง ref นะครับ กับ matrix B นะครับ ก็คือเป็นการแปลง matrix B ให้อยู่ในรูปของ reduced row echelon form นะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ ลดรูปในในแถวแนวนอนนะครับคำตอบที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นได้ว่าสังเกตนะครับ มันจะมีแถวสุดท้ายนะครับ ที่มีสมาชิกเป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนี้บล็อกนี้นะครับ จะมี หนึ่ง ในแนวทะแยงมุมเพียง สอง ตัวนะครับงั้นก็คือตรงกับที่เราหามาคือ rank เท่ากับสองนะครับครับ rank เท่ากับสองนะครับนะครับและแถวสุดท้ายนะครับ แนวนอนจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในการหา rank determinant แล้วก็แปลงอยู่รูปของ reduced row echelon form นะครับ จากตัวอย่างในหน้าที่แล้วนะครับ matrix B นะครับมี rank เท่ากับสองครับ ซึ่งไม่ถึง สาม นะ จึงไม่ใช่ full rank นะครับนั่นหมายความว่าแถวแนวตั้งหรือแถวแนวนอนนะครับ คอลัมน์หรือแนวตั้งนะครับนะครับ มีความสัมพันธ์กันนะครับ แบบเชิงเส้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับคอลัมน์ที่ หนึ่ง บวกคอลัมน์ที่ สอง ลบด้วยคอลัมน์ที่ สาม นะครับนะของ matrix B อ่ะจะได้เท่ากับศูนย์นะครับ เวกเตอร์ศูนย์ไหมครับ แสดงว่ามีความสัมพันธ์แบบเชิงเส้นกันนะครับ หรืออันนี้นะครับ เราเลือกแถวที่หนึ่งนะครับ บวกกับแถวที่สองนะฮะ แล้วก็บวกกับแถวที่ สาม ได้เวกเตอร์เป็นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงเส้นนะครับสำหรับแถวแนวนอนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงนะครับไม่ใช่ linearly independent นะครับ ไม่ใช่อิสระจากกันแบบเชิงเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นถัดไปนะครับ เนื่องจากว่า determinant ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ถ้าเราไปหา inverse ของ b นะครับ b b เนี่ยมี determinant เป็นศูนย์ถูกไหมครับนะถ้าเราไปหา inverse ของ b เนี่ยนะครับ สมาชิกที่ได้ทุกตัวจะต้องเป็น infinity นะครับนะเห็นไหมครับ มันไม่สามารถจะหา inverse ได้นั่นเองครับ ความหมายของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของ matrix B นะครับที่นะครับเป็น singular นะครับ คือมี determinant เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มี rank นะครับ ไม่ใช่ full rank นะครับ คือน้อยกว่า สาม ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ เป็นการใช้คำสั่งใน MATLAB นะครับ เพื่อหาค่าลักษณะเฉพาะนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า eigenvalue นะครับ รวมถึงนะครับเวกเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับค่าดังกล่าวนะครับ หรือเราเรียกมันว่า eigenvector นี่ครับ เราสร้างเมทริกซ์ A ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ขนาดสามคูณสามนะครับ เป็นจัตุรัส square นะครับ square matrix นะครับ แล้วเราใช้คำสั่งนี้นะครับของ MATLAB กับ eig นะครับ กับ matrix A นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเวกเตอร์นะครับ แบบคอลัมน์นะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับนะครับ เป็นข้อมูลสมาชิกนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเดียวกันนี้ครับ eig นะครับกับ matrix A นะครับ และได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็นนะครับเมทริกซ์สองตัวนะครับ เราตั้งชื่อว่า V กับ D นะครับ V ตัวแรกนะครับเป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะครับ ที่ประกอบด้วยนะครับอ่า eigenvector นะครับนะครับนะครับในแต่ละคอลัมน์นะครับหนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ แล้วก็เมทริกซ์ D นะครับ ซึ่งเป็นเมทริกซ์ทแยงมุมนะครับ ซึ่งข้อมูลในเส้นทแยงมุมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น eigenvalue นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับนะครับนะครับ ความหมายของคำว่า eigen value กับ eigen vector สำหรับ matrix A เป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้นะครับ เงื่อนไข matrix A นะครับ คูณด้วยเวกเตอร์ v นะครับ ลบด้วย lambda นะครับ คูณด้วย v นะครับ จะเท่ากับศูนย์นะครับ เวกเตอร์ศูนย์นะครับนะครับ หรือเขียนใหม่ได้เป็นนะครับ A คูณ v เท่ากับ lambda คูณ v นะครับ v เวกเตอร์ lambda เป็นสเกลาร์นะครับ ถ้าสมการนี้เป็นจริงนะครับ เราจะเรียกว่า lambda นั้นเป็น eigen value และ v นั้นเป็น eigen vector นั่นเองครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ eigen value นะครับของ matrix A ก็จะเป็น สาม หนึ่ง และสองนะครับนะครับ และก็จะมีอะไรครับนะครับนะครับเวกเตอร์นะครับ eigen vector นะครับที่สอดที่สอดคล้องกันนะครับ หรือเกี่ยวข้องกันนะครับ ดังนี้นะครับก็คืออันนี้นะครับ นี่คือคอลัมน์แรกนะครับเวกเตอร์นี้นะครับตรงกับ eigen value สามนะครับเวกเตอร์นี้นะครับตรงกับ eigen value หนึ่งครับแล้วก็เวกเตอร์นี้นะครับตรงกับ eigen value สองนะครับครับเราลองมาเขียนโค้ดนะครับตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ เนื่องจากว่าเรามี eigen value แล้วก็ eigen vector นะครับอยู่ สาม คู่ใช่ไหมครับนะครับ เราก็เอา eigen value นะครับนะครับ จากอันนี้มานะครับ คือ สาม หนึ่ง สอง ตามลำดับนะครับนะเราตั้งชื่อเป็น lambda นะครับนะถัดไปเราก็ไปเลือกนะครับ v มานะครับเป็นเวกเตอร์นะครับจาก v ตัวใหญ่เมทริกซ์นะครับนะฮะนะครับในหน้าที่แล้วถูกไหมครับ อันนี้คือ v ของเรานะครับนะครับนะครับ ก็คือเอา lambda กับ v มาทีละคู่ใช่ไหมครับ แล้วมาใส่ลงไปในสมการนี้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบด้วย is always นะครับว่ามันเท่ากับศูนย์จริงหรือไม่นะครับ เท่ากับกรณีนี้ไหมนะเป็นกรณีนี้ครับ a คูณ v ลบด้วย lambda คูณ v นะครับ ต้องได้เวกเตอร์ที่เป็นศูนย์นะครับ คือได้เวกเตอร์ที่มีข้อมูลทุกตัวเป็นศูนย์นะครับนะถ้ามันเป็นจริงแสดงว่านะเราก็หาเงื่อนไขนี้ได้นั้นได้นะครับนะคำตอบที่ได้ไหมครับ เป็นหนึ่งครับหนึ่งหมายถึงเป็น logical ครับหนึ่งก็หมายถึงเป็นจริงคือ true นั่นเองครับมันนะครับเวกเตอร์ eigen vector กับ eigen value ที่เราหามาได้ สาม ชุดเนี่ยสามคู่เนี่ยนะครับเมื่อแทนลงไปแล้วในสมการเป็นจริงเสมอนะครับ อันนี้คือเป็นความหมายของคำว่า eigen value และก็ eigen vector ของ matrix A นั่นเองครับ จากตัวอย่างในหน้าที่แล้วนะครับ เราอาจจะเขียนนะครับรูปแบบนี้นะครับเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์นะครับระหว่าง eigenvalue กับ eigenvector นะครับของ matrix A นะครับเราเขียนแบบนี้ครับเอา A นะครับ matrix A มาคูณกับ matrix V นะครับนะก็คือ A นะครับคูณด้วยนะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม เนี่ยก็จะเป็น eigenvector แต่ละตัวนะครับนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ต้องเท่ากับอะไรครับ ต้องเท่ากับอะไรครับ lambda หนึ่งคูณ วี หนึ่ง นะครับ lambda สองคูณ วี สอง แล้วก็ lambda สามคูณ วี สาม นะครับ อันนี้เป็นเมทริกซ์นะครับคูณกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องเป็นเมทริกซ์เหมือนกันนะครับนะครับลองดูนะครับ อันนี้คือ A ใช่ไหมครับ อันนี้คือ V นะครับ A คูณ V ได้อันนี้ครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราเอา lambda หนึ่งไปคูณกับนะครับคอลัมน์นี้แหละครับแนวตั้งนะครับ lambda หนึ่งคือสามนะครับ ก็จะได้เป็นเห็นไหมครับลบสามส่วนสองนะครับสามส่วนสองแล้วก็สามเห็นไหมครับ ถัดไปนะครับ ถ้าเอาหนึ่งไปคูณกับคอลัมน์นี้นะครับ eigenvector ของมันนะครับหนึ่งก็เป็นเป็น eigenvalue ใช่ไหมครับ ก็จะได้นะครับลบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็ถูกต้องนะครับ ถัดไปครับเวกเตอร์ในคอลัมน์นี้นะครับนะเป็น eigenvector ของอ่า eigenvalue สองครับ เอาสองไปคูณครับสองไปคูณนะครับเวกเตอร์นี้ก็จะได้นะครับลบสอง สี่ สองใช่ไหมก็ถูกต้องนะครับงั้นสองอันนี้นะครับก็จะตรงกันเห็นไหมครับ ก็เป็นไปตามอันนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณนะครับ หา eigen value แล้วก็ eigen vector ของ matrix A นั่นเองครับ